อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธานาเมอิอิเมนาพุทธาตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อายันตุโหนโตอิทาทานะสีละเลคัมมะปัญญาสหวิริยะขันติสัจจาทิฐานะเมตุเปขายุทายโอคันหะอาพุทธานีติ ขอพระพุทธานุภาพพระธรรมานุภาพพระสังฆานุภาพของหลวงพ่อดำแห่งวิหารแห่งนี้ข้าพเจ้าในการก่อนได้เคยมาสักการะบูชาและบำเพ็ญบารมีอยู่ที่นี่ขอองค์หลวงพ่อดำมาปกป้องคุ้มครองเผื่อแผ่บารมีให้กับผู้คนทั้งหลายที่ได้เข้ามาสักการะบูชาในเขตของวัดมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีนี้ให้เขาร่มเย็นเป็นสุขสวัสดีมีชัยมีโชคมีลาภร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยเทอญสาธุ แต่ก่อนมานั่งสมาธิในนี้ นั่งคนเดียวกลางคืนแอบเข้ามา
ตรงนี้คืออะไรครับ
นี่คือพระเราเรียกหลวงพ่อดำท่านดำแล้วเรากูมา
ไม่ใช่หลวงพ่อดำไม่ได้อยู่ข้างในวิหารเลยเหรอ
กูเรียกของกูเองเรียกลำลองเห็นท่านดำกูก็เรียกหลวงพ่อดำเอากลางคืนกูก็เลยคุยกับท่านทุกวันจะมีเทวดาออกมาคุยกับกูตลอดกูนั่งสมาธิทุกวันอ่ะ